สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับช่อง Pop of Patriot ครับผม วันนี้นะฮะ เราก็จะมา unbox กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากเราไม่ได้มีอะไรมา unbox ให้ดูกันนานมากๆเลยวันนี้ มีอัลบั้มมาให้ unbox กันสักทีนะฮะ และอัลบั้มที่เราจะมาเปิดกันในวันนี้นะฮะ ก็คืออัลบั้ม Kep1er นั่นเอง มารวดเร็วมากอะ่ะ คือไม่ได้คิดว่าแบบหลังจากเพลงออกหลังจากอัลบั้มนี้ release ออกมาแบบอาทิตย์เดียวก็ไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำอ่ะอัลบั้มมาถึงเราแล้วจ้า แสดงว่าอาจจะแบบดองอยู่ในสต็อกอะไรอย่างงี้อยู่นะ แต่แบบมาถึงเร็วมากประทับใจ ซึ่งครั้งนี้นะฮะ เราก็เช่นเคยฮะ สั่งมาจาก K-Town for You นะครับ จริงๆอะสั่งมาตั้งนานมากแล้ว แต่ว่าเพราะว่าเดบิวต์เลื่อนใช่ไหมมันก็เลยเลื่อนตามรอบนี้ไม่โดนภาษีด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าข้างในอัลบั้มเป็นยังไงบ้างครับผม โอเคนะฮะ เราก็แกะทุกอย่างออกมาจากพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นอัลบั้มเวอร์ชัน1เวอร์ชัน O เวอร์ชันขีดนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออันไหนบ้าง ใครรู้ก็ช่วยมาบอกทีว่าเราเรียงถูกไหมนะฮะ หรือว่าเวอร์ชันไหนสีไหนเรียกว่าเวอร์ชันอะไรนะฮะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนึงละกันเนาะ ก่อนอื่นเลยเมื่อกี้เราลืมโชว์ก็คือว่าเขาจะมาพร้อมกับโปสเตอร์ด้วยฮะ จริงๆอ่ะเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอากระบอกโปสเตอร์หรือเปล่า แต่ว่าหลังๆเราไม่ค่อยได้เก็บโปสและเราก็เลยไม่เอากระบอกนะฮะ เพราะมันต้องเสียตังค์เพิ่ม แต่ว่าเนี่ยเรายังไม่ได้แกะออกมาดูว่าเราได้โปสเตอร์อะไรยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับโปสเตอร์ดูใบแรกกันเนาะ ดูซิหน้าตาเป็นยังไง อุ๊ อุ๊ บาฮีเหรอ oh my god ทุกคน ใบแรกนะฮะ ได้น้องใบ คือเราอ่ะไม่รู้ตอนที่สั่งไปอ่ะเราไม่รู้ว่าเป็นโปสเตอร์แยก member เรานึกว่าเป็นโปสเตอร์รวม เราก็เลยแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่เลย ไม่ได้เอากระบอกโปสแต่ถ้าเกิดรู้ว่าเป็นแบบแยก member อย่างเงี้ย เราจะเอากระบอกโปสด้วย ดูดีหน้าน้องเลยเป็นรอยเลยอ่ะ เสียดายอ่ะบางทีสวยมากรูปนี้ เสียดายจัง น่าจะเอากระบอกโปสไม่น่าให้เขาพับมาเลย งั้นเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าต่อไปจะเป็นใครบ้าง คือที่เราเคยบอกไปใช่ไหมว่าเรายังเลือก main ไม่ได้ แต่ว่าก็คือมีคนที่เล็งๆอยู่ ตอนนี้เรารู้สึกว่าก็น่าจะเป็นมาชิโร่เหมือนเดิม แล้วก็เยซอสองคนนี้แหละนะคิดว่าจะเก็บโปส เอ้ยไม่ใช่เก็บการ์ดของสองคนนี้แหละ อุ้ยนี่ใครอะ <gasps> เยซอ ใช่ปะรูปนี้แอบไม่เหมือนเยซอ แต่ก็คือเยซอ งามมาก โอ้ย รู้สึกดวงเริ่มมาจ้า ดวงเริ่มมา ใบต่อไปมาชิโร่นี่จะกรีดอ่ะ ใบสุดท้ายแล้วนะฮะ มาดูกันว่าเป็นโปสเตอร์ใคร อ๋อ เป็นอันนี้เราได้เป็นรวมนะจ๊ะ เป็นโปสเตอร์รวม ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่เราชอบที่สุดลุคนี้หรือเปล่านะ มะหรือเราอาจจะชอบสีชมพูมากกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาดูในอัลบั้ม นั่นแหละ โปสเตอร์ผ่านไปนะฮะ แอบเสียดายนิดนึงที่เราพับโปสเตอร์มาไงตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอเริ่มจากสีนี้ก่อนแล้วกันเนาะสีชมพูโอเคครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันสีชมพูนะฮะ มีรอยนิดหน่อย แต่ก็ลบออก หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ packaging จริงๆอ่ะ เป็น packaging ที่ค่อนข้างแปลกใหม่มากเลยนะ เราไม่ค่อยเห็นวงไหนที่ทำบั้มแบบนี้ เท่าที่นึกออกก็มี Cherry Bullet อัลบั้มแบบ Love So Sweet มั้ง ที่เป็นสไตล์แบบ slip on แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะฮะชื่อเจออันนี้ก็จะเป็นของสุ่มแน่ๆเลย เราเก็บไว้ทีหลังแล้วกันเนอะเรามาดู photobook กันก่อน อู้เป็นอวกาศ อ๋อเวอร์ชันนี้เราชอบ ทุกคนคือ cute มากในลุคสีชมพู โห ดูสิ ดู member แต่ละคน งาม พี่ยูจิน ดูแบบ classically beautiful มาก น่ารัก ถ้าแอบรู้สึก โอ้ยเสียทิ้ง แอบรู้สึกว่าอัลบั้มนี้ photobook คือบางมากเลยอะแอบเสียดายที่ photobook บางไปนิดนึงนะฮะ โอ้ยมาชิโร่น่ารักมาก มาชิโร่โคตรสวย ชอบรอยยิ้ม เนี่ยชอบรอยยิ้มแบบนี้ของมาชิโร่มากเลยอะว้าว แชฮยอนรูปนี้คือแบบชนะไปเลยจ้ะ โคตรสวยอะและแชฮยอนคือขาวไปไหน นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบสวยคลาสสิกสไตล์เกาหลีอะเนาะ นายอนแรปเปอร์ของเรา ในเพลงในอัลบั้มคือเสียงดายอนคือโคตรโดดเด่นเปิดไม่ไป หลังๆมานี้เราก็รู้สึกว่าเหมือนจะโดนฮิคารุตก personality น่ารักมาก cute มากอะยังแบบยังไม่เก่งภาษาเกาหลีแต่เรารู้สึกว่าเขาแบบขำอะทั้งๆที่ยังพูดเกาหลีไม่เก่งบาฮี คือบาฮีผมดำก็สวยใช่ไหม แต่ว่าพอผมทองนี่another level เนี่ยรูปนี้ดีมากอะยองอึนนะฮะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เสียงโดดเด่นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงในอัลบั้มก็คือจำได้ทันทีเยซอ น้องเล็กมักเน่ของเราโคตรสวยอ่ะ สวยทุกรูปบอกเลย โคตรสวยอ่ะ หมดแล้วเห็นปะอัลบั้มนี้คือ photobook สั้นมาก photobook บางมาก แต่งชูแหละ หมดอย่างรวดเร็วนะฮะ เครดิตโอเค ได้เวลาลุ้นของสุ่มกันแล้วฮะ มาดูซิว่าเมนจะมาหาหรือเปล่านะฮะ เมนหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะ แต่ว่า เป็นแบบว่า potential ว่าจะเป็นเมนก็คือมาชิโร่กับเยซอนั่นเองนะฮะ เรามาดูกันดีกว่า ดูทีละอย่างดีกว่าเนาะ ค่อยๆแอบเอาออกมา เอาอะไรก่อนดี เอาใบใหญ่ๆก่อน หนึ่ง สอง อ๋อ มันคือสติกเกอร์ อุ๊ย อย่าพึ่งลูก นี่สติกเกอร์นะฮะ มีความ ยุค 2000 ไหม เป็นสไตล์แบบยุค 2000 อะเนาะ อ่ะมา ได้เวลาการ์ดแล้ว เราจำได้ว่าจะมีโปสเตอร์ เอ้ย โปสการ์ด1ใบ แล้วก็มี photocard อีก2ใบนะ มาดูกัน อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ รูปตอนเด็กอะเอ้ย อันนี้อะไรอะ โปสการ์ดเนาะ หนึ่ง สอง ชึบ Oh my god เยซอ นี่ทุกคน เราได้เยซอ โคตรดี รู้สึกดวงมาจ้า ดวงมา เราได้เก็บเยซอจริงจังแล้วแน่เลยอะ มา ต่อไปฮะ เราดู การ์ดเด็กก่อนไหม การ์ดเด็ก การ์ดเด็กอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ การ์ดเด็กอยู่ไหนอะคนดูซีดีก่อนดี มันมีซีดีอยู่ตรงนี้ เรารู้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาการ์ดข้างในออกก่อน แล้วเราค่อยมาเปิดทีเดียว ไม่งั้นแบบว่างมอย่างนี้โคตรยาก มาเราเอาออกแล้ว เราจะพยายามไม่มองข้างซ้ายของเรานะฮะ นี่เพิ่งเห็นว่ามันเป็นเขียนว่ามันเหลือบๆแบบนี้ ก็เป็นซีดีตรงนี้นะฮะ ซีดีสวยเนาะ ดูดิ ดีสวยอยู่ มาดูของสุ่มกันต่อ เอาใบใหญ่ก่อนแล้วกัน ดูกันนะฮะ ว่าเป็นใคร หนึ่ง สอง สาม ใครอะ ใครอะ
Wow!
เซียวถิง น้องเซียวถิง เซียวถิงตัวจ้อยนะฮะ เอาจริงแล้วว่ารอบเนี้ย เราจะไม่มีการแลกการ์ดแน่เลยอะเราได้ใครก็โอเคหมดเลยอะจริงๆ มาเหลือ photocard 2ใบทุกคน มาดูใบแรกกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม ใครเอ่ย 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 ชึบ <gasps> เยยูจิน leader ของเรานะฮะ ว่ามันเป็นการ์ดด้านๆนะทุกคน ผ่านไปแล้วหนึ่ง เลขหนึ่ง นะอันนี้เป็นการ์ดมัน อ๋อ มันเนื้อการ์ดไม่เหมือนกันนี่หว่า มาเดี๋ยวดูกันนะฮะ สาม สอง หนึ่ง ยูจินอีกแล้ว เฮ้ย หรือเราต้องเก็บยูจินวะ ยูจินดูรักเรานะฮะ โอ้ย ดูดิ ดีมากเลยอ่ะ เป็นแบบ คนที่เราเชียร์ตอนแข่ง Girls Planet หมดเลยจ้า แต่ว่าขาดมาชิโร่นะฮะ รู้สึกดวงมา มาเดี๋ยวเรามาดูอัลบั้มถัดมาดีกว่าครับ ถ้าเวอร์ชันถัดมาที่เราจะมาดูกันนะฮะ ก็คือเวอร์ชันสีเหลืองนั่นเอง อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น minus ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าผิดก็มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะฮะ แต่อัลบั้มแบบเนี้ยมันฝุ่นเยอะมากเลยอะดูดิ ฝุ่นเต็มเลย นี่เพิ่งออกมาจากพลาสติกเนี่ยชึบชึบ slip on นะฮะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มันแกะง่ายดีอะขอ move อันนี้ไปข้างๆก่อน มาดู photobook อันบางเฉียบอันนี้ก่อนละกันเนาะ เมื่อกี้เราลืมให้ดูข้างหลังเนาะของอีกเวอร์ชันหนึ่ง มาจ้า มาเปิดดูกันเลย นี่เป็นเนี่ยชุดเนี้ยเราชอบ styling แบบนี้ มันดูมีความแบบ Avril Lavigne นะทุกคนมีความ punk rock นิดนึงเนาะ ชึดชึดชึด นี่ที่ถ่ายมานี่มันโฟกัสบ้างไหมเนี่ย น่าจะโฟกัสเนาะ โอ้ ตาสวยมากยูจินเป็นคนที่ตากลมโตสวย แล้วมีความแบบ มีเสน่ห์อะไรบางอย่างในดวงตาเขาอะ ที่มีความ innocent แต่ก็ ไม่รู้อะดูแบบขี้เล่นด้วยแต่ก็บางทีก็ดู innocent อะไรเงี้ย เสี่ยวถิงลุคนี้ดีมาก ถ้าได้การ์ดเสี่ยวถิงสักใบก็จะเป็นบุญนะฮะ รู้สึกว่าต้องเป็นสงครามแน่ๆสำหรับการ F การ์ดเสี่ยวถิง สวยโคตร โอ้รูปนี้ ตายกันไปเลยจ้าแต่ละคน โหมาชิโร่ มาชิโร่ลุคนี้คือดีมาก รู้สึกว่ามาชิโร่เข้ากับลุคแบบความเป็นพังแบบเนี้ย มาชิโร่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ ยังไงอะตากลมสวยนะฮะ โหดูรูปนี้ โอ้แต่ละรูป แต่ละคนดู ถึงแม้ photobook จะบางแค่ไหนแต่ทุกคนคือสวย impact มากอะ ดูดิ ทั้ง attitude ทั้งท่า pose โอ้โห ดายอโอ้ยดายอรูปนี้ cute มากอะ เป็นคนที่แบบเท่ก็ได้ cute ก็ได้เนาะ สวยจริงรูปนี้ คารุจัง แล้วก็ฮิคารุรูปนี้ไม่ใช่รูปนี้สิลุคนี้ เข้ามากดูเป็นแบบนิฮนจินสุดๆ โอ้โหโคตรสวยย่าทุกคน ทุกคน มองหน้าบาฮีนี้ไว้ รูปนี้โคตรสวย นี่เห็นใน teaser เนาะ เนี่ยดูรอยยิ้มบาเฮีย สวยเลยขนาดนี้อ่ะ ยองอึนอีกคนที่เข้ากับลุคนี้ก็คือยองอึนนะฮะ มีความพังดูดิ ดูท่า pose ได้มากอ่ะ เท่อะ ยองอึนแบบลุคนี้แล้วโคตรเท่ เยซอนะฮะ ก็หวังว่าเราจะได้การ์ดเยซอที่เป็น selfie card มาบ้าง หวังมากเลยว่าจะให้แบบ การ์ด เซลฟี่มาชิโร่แล้วก็เยซอ แล้วก็เซียวทิงมาหาบ้างนะฮะ อย่างน้อยคนละใบก็ดีอะ เวอร์ไหนก็ได้ เอามาเหอะ หมดแล้วเหรอ หมดเร็วจังอะ รูปรวมอีกรอบนะฮะ รูปนี้เหมือนโปสเตอร์ปะหรือคล้ายๆเฉยๆ หมดแล้ว เนี่ย photobook บางบาง เสียดายอยากให้หนากว่านี้ มา ดูของสุ่มกันนะฮะ เดี๋ยวขอเอาของสุ่มออกก่อน เดี๋ยวโชว์ซีดีก่อนแล้วกันทาดา นี่ทุกคน นี่คือซีดีเวอร์ชันสีเหลืองนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาดูของสุ่ม อย่างแรกกันเลย ก่อนอื่นมันมีสติกเกอร์ก่อนนี่นะ อุ้ยอุ้ยอะไรไหลออกมา อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไหลออกมา <laughs> กลับไปก่อน อย่างแรกนะฮะ สติกเกอร์ครับผมเฮ้ย หน้าตาไม่เหมือนเดิม อันนี้มีความ กราฟฟิตี้เนาะ มีความพัง เออเออชอบที่เขาเปลี่ยนสติกเกอร์ไปทุกเวอร์ชัน เออ ชอบอันนี้อ่ะสติกเกอร์ผ่านไปนะฮะ ดูอะไรก่อนดีใบใหญ่ๆแล้วกันไม่แน่ใจว่าเป็นแบบโปสการ์ดหรือว่ารูปเด็ก น่าจะเป็นรูปเด็กมั้งหนึ่งสองสามชึบ
ว้าว
แชฮยอนอุ้ยน่ารักมาก แชฮยอนรูปนี้ cute สุด เฮ้ย น่ารัก แง่น่ารักจนใจเจ็บมากทุกคน มาดูอันต่อไปกันโปสการ์ดบ้างนะฮะหนึ่งสองสาม ดายอนจ้า ดายอนนะฮะ โอ้รูปนี้สวยเนาะเฮ้ย รู้สึกว่าแบบ เราได้ค่อนข้างครบ member อยู่นะ photocard ใบแรกนะฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อมันๆ มาดูกันว่าเป็นใครหนึ่งสองสาม <gasps> Are you kidding me โคตรชอบมาชิโร่ Oh my god เป็นใบมาชิโร่ที่สวยมาก เป็นลุคนี้ลุคที่เราชอบด้วยอะมือดีมือขึ้นมากเลยนะฮะ ขึ้นจนมือชนกล้องเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ยดีใจอะนะใบสุดท้ายนะครับ ดูกันว่าจะเป็นใครสาม สองเอ้ย เฮ้ยแต่อันนี้มันไม่ใช่เป็นด้านๆแล้วอะมันเป็นมันทั้งคู่เลยอะ เออ นึกว่าจะมีแบบอันนึงเป็นด้าน อันนึงเป็นมัน ไม่จ้ะอันนี้มันทั้งคู่มัน เรามาดูกันว่าเป็นใครสามสองหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ สวยจนใจเจ็บ Oh my god เหมือนโดน attack สวยมากเสี่ยวถิง เฮ้ยทำไมเรามือขึ้นขนาดเนี้ย ได้ครบแล้วอะทุกคนที่เราเชียร์ใน Girls Planet ก็คือได้แล้วจ้าอ๋อขาดเยซอขาด photocard ของเยซอ เอ๊ะ หรือได้แล้ว เออขาด photocard เยซออัลบั้มหน้าต้องมีเยซอนะจ๊ะ มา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 โอ้ยดีใจรู้สึกแบบปลื้มอ่ะ เดี๋ยวมาดูเวอร์ชันถัดไปกันเลยดีกว่าครับ โอเค เวอร์ชันสุดท้ายกันแล้วนะฮะ สีม่วง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า ขออนุญาต เอาของสุ่มไปไว้ข้างๆก่อน เราจะมาเริ่มกันที่ photobook นะฮะ เริ่มดูกันเลยดีกว่า ลืมให้ดูข้างนอกก่อน อุ้ยนี่เป็นรอยเหรอ นี่มีรอยนิดหน่อยอ่ะ นี่ข้างหลังนะฮะ มาเริ่มดูกันเลย อ๋อเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นมีความ glam เป็นชุดแบบ glam glam นะฮะ โอ้โห ดูดิ เมนเรา เนี่ยแหละ เมนแหละนะ มาชิโร่เนี่ยแหละ <laughs> ได้เมนแล้วแหละ โอ้ my god ยูจิน นางฟ้านางสวรรค์เจ้าหญิง my god สวยเลยขนาดนี้ เนี่ยตั้งแต่เปิดอัลบั้มมาแต่ละเวอร์ชันเราชมคำว่าสวยกี่ล้านรอบแหละ ใครนับช่วยมาพิมพ์บอกกันที เนี่ย มันเป็นเวอร์ชัน glam แต่ก็มีความ EDM อยู่นะ <laughs> เจียวทิงรูปนี้ดีมาก ดูดิ นี่ก็นางฟ้านางสวรรค์อีกคน ราชนิกูลสุดๆ เป็นราชนิกูลที่มีความ EDM นะฮะ เลเซอร์เขียว โอ้ my god มาชิโร่ มาชิโร่ ดีมาก ตากลมมาก เฮ้ยแต่แชฮยอนเวอร์ชันนี้ก็คือแบบมีความพังร็อกอยู่นะ ยังเก็บความเป็นพังร็อกอยู่ โอ้รูปนี้ตายไปเลยจ้า ทุกคนดู attitude บนใบหน้า my god อะไรกันเนี่ย สวยอะไรกันขนาดนี้แต่ละคน โอ้ไดยอน ดูนิ้วดูแบบรายละเอียดนะฮะ เก็บทุกเม็ดจ้ะไดยอน ถ้าโพส นี่คารุเป็นคนที่ทำผมได้หลากหลายมากอะทั้งผมสั้นผมยาวอะไรเงี้ย เข้าไปหมดทุกลุคเลยอะ วาฮีโคตรสวยอะมีความแบบ glow ออกมา ภาพนี้เหมือนใช้กล้องฟิล์มถ่ายเลยอะสวยจัง แล้วดูขายาวอะไรเบอร์นี้ ยองอึนทำไมทุกครั้งที่เราเห็นภาพยองอึนแล้วเราจะพูดว่ายองอึนอย่างนี้ทุกรอบเลยอะ <laughs> มีความแบบเอ็นดูอยู่ในน้ำเสียงอะโอ้ยรูปนี้โคตรแซ่บ รูปนี้ไม่เหมือนยองอึนเลยอะมันแซ่บมากเลยอะ โอ้ เจ้าหญิงน้อยนะฮะ น้องน้อยของเรา เข้ากับโบที่ติดผมอยู่มาก หมดแล้วอะโคตรสั้นอะมีคนละประมาณ5รูปเองมั้ง เนาะ ทำไมนี้ไม่โฟกัส หมดแล้ว โคตรสั้น ป่าได้เวลาเป็นลุ้นของในบ้านกันละฮะ เดี๋ยวเราจะโชว์ซีดีก่อนละกัน นี่ซีดีนะฮะ สีม่วงเฮ้ยเราว่าอันสีม่วงสวยสุดเลยอะซีดีอะมาดูอย่างแรกนะฮะ สติกเกอร์กันก่อน 1 2 3 ชึบ อันนี้อ๋อเป็นอวกาศเหรอ เราชอบรูปนี้ แต่อันอื่นรู้สึกเฉยๆ ฟอนต์เฟิร์นอะไรเงี้ยเฉยๆอย่างแรกนะฮะ ใบใหญ่เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นโปสการ์ด ดูกัน 3 2 1 Seriously มือดีมาก มือดีมาก ได้เยซอจ้า เยซอรูปนี้คือโคตรโตอ่ะ งามมาก โอ้ใบต่อไปนะฮะ เป็น รูปตอนเด็กแล้วกันเนาะ มาดูกันว่าจะได้ใคร 3 2 1 โอ้ยได้ซ้ำ ได้แชร์ฮยอนนะฮะ ได้ซ้ำอ่ะ แง่เสียใจ เราเชื่อว่ามีคนอยากแลก <laughs> มา อันต่อไปเป็น การ์ด ซึ่งหาไม่เจอ ใบแรกกันเลยดีกว่าครับผม 3 2 1 ชื่อ ใครมาชิโร่ มาชิโร่ โอ้ my god มือดีอะไรขนาดนี้ มาชิโร่นะฮะ เฮ้ยเอาจริงรอบนี้มือดีมากอะดีใจ ต่อไปใบสุดท้ายแล้วว่าทุกคน จะได้ใครอุ้ยอันนี้เป็นใบด้านๆ ดูกัน 3 2 1 โอ้ ในน้องยองอึนนะฮะ เฮ้ยยองอึนคิ้วมากรูปนี้ <laughs> น่าเป็นตัวการ์ตูนเลยสักอย่าง คิ้วคิ้วคิ้วโอเค ที่รวมคือซ้ำมาหนึ่งอย่างอันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่า รู้สึกมือดีเหลือเกินวันนี้ โอเคครับผม นี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้มาในวันนี้นะฮะ ก็คือรู้สึกว่ามือขึ้นมือดีมาก แต่ว่า ขาดเซลฟี่ของเยซอไปนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปตามหาตามเก็บทีหลัง ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยได้เยซอมาแค่นี้ก็แบบดีใจแล้วอะดูมาชิโร่มาทั้ง2ใบได้เสี่ยวถิงอีกได้ยูจินมา2ใบโอ้โห มือขึ้นมากๆนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะ ที่ดูกันมาจนจบคลิป ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆ ก็กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน อย่าลืมมาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะฮะว่าได้อัลบั้มหรือยัง หรือว่าเป็นเมนใครอยากได้การ์ดของใครก็ลองมาคุยกันมาแชร์กันได้นะฮะ วันนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย ทุกคนเราลืมไปเลยว่า K-Town ได้การ์ดรอบ pre ด้วยฮะ นี่ก็คือ 3 ใบจาก 3 บั้มที่เราได้มานะฮะ การ์ดรอบ pre ของ K-Town for you ก็คือจะมียองอึนมีฮิคารุแล้วก็มีไดยอนนะจ๊ะ ถึงเมนจะไม่มาแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนคือคริ้วมาก